Buffet Production ไฮเรคคอร์ด
สำหรับผู้โดยสารที่ต้องการเปลี่ยนเส้นทาง สามารถเลือกเปลี่ยนเส้นทางได้ที่สถานีนี้ครับ ขอบคุณครับ
Where is here?
Hey! Hey you! Hey you! Hey! Where you go?
Me?
เออ yes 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 นั่นแหละ
ผมจะไปเชียงรายน้อยครับ
อ่ะไปไหนนะ
ผมจะไปเชียงรายน้อยครับ
อ๋อไอ้หนุ่ม come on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  สบาย ใกล้ๆแป๊บเดียวถึง เฮ้ยโย ถึงแล้ว
ตลาดมานี่ ตลาด
No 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 money no money ไม่เอาไม่เอา
โอ้ thank you thank you thank you.
เฮ้ยเฮ้ย Thailand Thailand ขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ อ ไปไปไป เฮ้ย กุดลักโชคดี โล่ง ฮะอ้าวสวยแล้วมึงไอ้ลังมึงลืมเป่าตังไว้แล้วมึงจะแดกอะไรล่ะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยมึงนอนอะไรตรงนี้ มองเหี้ยอะไร มองเหี้ยอะไร
What?
อะไร อะไร
I'm hungry. หิวมากๆเลยครับมากเลยครับ
ไม่ต้องไม่ต้องกูหิวเอง
ไม่ใช่หิว หิว หิว
เอาหิว
หิวมากๆเลยครับ หิว หิวมากๆเลย
เอา เฮ้ยเดี๋ยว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  ทำยังไงรับของจากผู้ใหญ่
ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณมากๆเลยครับ
ดีมากไหว้พระเถอะลูก This is หมี่กรอบไหนลองพูดดิ
หมี่เกาะ
หมี่กรอบ
หมี่เกาะ
ดูปากกู หมี่กรอบ
หมี่กรอบก็หมี่กรอบ
อ่ะมีเกาะก็มีเกาะถุย ผู้ชายกับกูอีกไอ้เหี้ย เอาเป็นไง อร่อยเด้ของฟรีเนี่ย
โอ้ very delicious.
อะไรอะไรอะไรเชี่ยมึงด่ากูเชี่ยเหรอ
No no อร่อยมากครับ
อ๋อ อร่อยมากครับโอเคเข้าใจมันยากดีนะเนี่ย
Please please can make it หมี่กรอบหมี่กรอบ
โอ้
หมี่กรอบ
เยอะ แดกแล้วจะให้กูทำให้กินอีกเหรอ กูไม่ได้ว่างขนาดนั้นนะเว้ยกูมีการมีงานทำนะเว้ยเฮ้ย
Please make it หมี่กรอบ
อะไรดีวะ
Please.
เอาตามมาตามมาตามมา เอาตามมา ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษอ๋อ follow me ตามมา จับแน่นๆนะน้อง โอ้ย มึงพูดไทยชัดไหมเนี่ย ไม่ค่อยชัด แล้วพูดอังกฤษล่ะ ลองพูดสิ อังกฤษขอบคุณมากอังกฤษถุย มึงอังกฤษอะไรมึงเนี่ยกูว่าพาไปหาแม่กูเองแม่กูทำผัดหมี่ให้มึงกิน อร่อยอ่ะจะบอกให้แม่พรกูเองอ่ะ ยอดอ่ะจะบอกให้ เฮ้ยจำดีๆรถกูมันแรงเว้ย ไอ้รัง <laughs> ถึงแล้ว เฮียเฮียเฮีย แต่เดี๋ยวก่อน ภารกิจของเราอ่ะยังไม่จบนะเว้ย ซึ่งเราจะเดินทางไปทาง water นั่นก็คือ น้ำ คิดได้ไง เรามียานพาหนะไป นั่นก็คือ boat เรือ เกีย คนนี้ความรู้เรียนมาสูง ซึ่งเราจะทำการขนมไป
วัดขนม
พาย
ก็มีก็โอ้ยโอ้ย
มีกรอบชี้อะไรมึง
อืม
พายก็ไม่พายมึงไม่มีกรอบมีกรอบมีกรอบนี่
อืม
เอาไปพาย
โอ้ย
โอ้มึงสบาย พายก็ไม่ถูก พายค่าด้านนี้ อเมริกาสอนอย่างนั้นเหรอ
โอ้ยโอ้
เอาด้านนี้พายเนี่ยด้านเนี้ย
ย โอ้ครับพี่ครับ
พาย เออ งั้นถึงไหมเนี่ยบ้านแม่พรเนี่ย แม่สุดที่รักของกูเนี่ยฮะ เอาไปช้าพายเป็นไหมเนี่ยอยู่บ้านนะฮะ เออ ไปไว เนี่ยข้างหน้าเนี่ยบ้านแม่พรเนี่ยข้างหน้าเนี่ยตรงเด็กยืนอ่ะเออ เอาอีกนิดนึงเอาโอเคตรงนี้แหละเอา โอ้เอาพายวางฟาดหน้ากูไหม พายวาง เอา ค่อยๆลงเอาโอเค มันตรงให้มันตรงให้มันตรง มันตรง ไป เอาเดี๋ยว รองเท้า ไป เดินอย่าลากเดียว เดินมาดี นี่แหละ บ้านแม่พร ที่ที่อยู่วอนมา
Thank you, thank you ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พรจ้าพรคืนนี้ขอนอนไปแล้วไปแล้ว นกบ้านกู สวยมาก
เอ้าเพนมึงส่งหมีให้แม่ยัง
ส่งไงเอาแม่หลังมันกินหมดแล้ว
แล้วมึงไปให้เขากินทำไมล่ะ
โหแม่หนูสงสารเขาว่าไม่มีตังค์เห็นมันนอนอืดอยู่ศาลาไม้อ่ะ
พาเขามาทำไม
ก็มันอยากกินหมี่กรอบแม่ อยากดูแม่ทำ ทำไงอ่ะ
I love Thailand. I love หมี่กรอบ I love เชียงราย แต่นี่เชียงราก I ก็ love เหมือนกัน Can I make it หมี่กรอบหมี่กรอบ หมี่กรอบ
独自在山坡，高处未算高。命运在冷笑，暗示前无路。浮云由身边发出警告，我高视阔步。须知此山头猛虎满布，胆小非英雄，决不愿停步。冷眼对血路，寂寞是命途。明月映山岗，会觉孤高。
What sound?
อะไรของมึงอีกเนี่ย นี่คือเสียงระฆัง bell bell you know bell
Wow, it's loud sound. I want to go to see it.
โอ้อะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ยเอาไปแล้วโอ้ยจะไปก็ไปเอาแม่กูทำอร่อย
Oh, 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 beautiful. Oh, I love Thailand. Sound, sound. Oh,
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ไอ้ภาระนามสกุลสังภาระสังคมไอ้ กระเป๋าเนี่ยมึงจะเอาไหมเนี่ย แล้วมึงจะไปไหนโอ้
What? What?
ไอ้ลัง มึงวิ่งมามึงไม่บอกกูเลยมึงจะมาอะไรเนี่ย มาไม่มาวัดเนี่ยฮะ
What are they doing?
โอ้ วัดอะไรนี่อ๋อเขาสวดมนต์
สวดมนต์
สวดมนต์ใช่ใช่เขาสวดมนต์อยู่
อ๋อ
เอาไม่ในกระเป๋าเนี่ย
สวดมนต์
เออ
สวดมนต์
เอามาสวดมนต์ เนี่ยอีกแล้วหากิจวัตรให้กูทำอีกแล้วหาของหาสิ่งหาของให้กูทำอีกแล้ว ก็ว่าอีกแล้ว เอา มา มึงมันเนี่ย เอามาตรงนี้แหละเอา เอานั่งลงนั่งลง นั่งดีๆเคารพหน่อย
โอ้ โอ้
เคารพเอาไหว้ เอา เดี๋ยวกราบนะ แบมือด้วย3 ครั้ง three ครั้ง
โอ้
two อีกวันหนึ่ง วัน อันเนี้ยที่อยู่มาเนี่ย เขาเรียกว่า วัฒนธรรมมอญ
วัฒนธรรมมอญ
แปลยังไงมึงฟังดีว่า เขาเจอมอน
โอ้เขาเจอมอญ
นั่นแหละรู้อีก เนี่ยเขาสืบทอดมาเก่าแล้ว แบก
แบก
นั่นแหละเข้าใจอย่างนี้ แล้วก็ยูอยากอธิษฐานอะไรไหม
อธิษฐาน
หนักกูอีกแล้ว a blessing ฐาน
อ๋อ blessing blessing
มึงเข้าใจเหรอเนี่ย
blessing
blessing ฐาน
อ่า blessing blessing
blessing ฐาน
อ่า
you want blessing ฐานไหม
blessing blessing อ่า Come back my pocket come back my pocket is come back my pocket.
อ้าวน้ำมอย
อ้าวเห็น
โอ้ มาวัดอะไรปะเนี่ยมาเก็บของเจ้าวาดเหรอ
อ้าว เฮ้ยนี่มันไอ้ฝรั่งเมื่อเช้านี่หว่า เฮ้ยนี่ เอ็งลืมเป๋าตังไว้นี่บนรถข้านี่ มาเจอกันก็ดีแล้วนี่มาเอาไปดิ ลืมไม่ได้
โอ้ thank you thank you thank you ขอบคุณมากครับขอบครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ้าวว่าแต่เอ็งจะไปไหนต่อเนี่ย
ไปเชียงรายครับ
ไปเชียงรายไหม ไปขึ้นรถเดี๋ยวจะพาไปส่งสถานีรถไฟไป
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
เร็วเร็ว
You
อะไร
come on come on
อะไรอะไร อะไร
I give you.
อ้าวแม่มาอะไร
อยู่ฝรั่งฝรั่งฝรั่งมีกรอบมีกรอบ
เอา
โอ้ thank you thank you ขอบคุณมากมากๆครับ
เอาแม่อยู่ด้วย เอาแม่ใจดี เป็นสีของชาติเอาโชคดีบ๊ายบายบ๊ายบาย
โชคดีนะ
ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ
โอเคโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาเจอกันเว้ยปีหน้าเดี๋ยวมาแวะกูใหม่
Good luck good luck bye bye
บายโชคดีโชคดี
บ๊ายบาย
bye bye see you again I love you love you bye.
บ๊ายบาย เดี๋ยวนะไอ้หลังมันฝากซองไว้นี่หว่า มีตังค์ซื้อนมแล้ว ดีนะแม่ไม่อยู่บ้านเนี่ยนี่จะพรเอาไปแน่เลย ตังค์หายยังมาให้ตังค์อีกคนดีจริงๆเลย นี่ใบปะหน้าแน่นอน ลังกูไม่เล่นนะ ลังมุกมึงเยอะนะลัง เชี่ยฝรั่งหลอก อะไรวะเนี่ย โอ้โหใส่ซองดีให้อีเมลมาให้ที่อยู่มา เอา ดีใจอ่ะมีเพื่อนวานเนี้ยมึงเล่นกูอยู่เลย นี่มึงไปซะแล้ว สักวันนะมึงคงต้องกลับมาเล่นกูแน่ล่ะ กูรักมึงว่ะเฮีย ไอ้ลัง ไอ้ไม้แฟน I love you.